สุขชาวบ้านวันนี้กลับมาที่ถนนพระราม 2 ถนนที่ทำให้พวกเรามีความสุขไม่เคยเปลี่ยนแปลง เย้ ก่อสร้างมา 50 กว่าปีแล้ว ก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลย เย้
ถนนเนี่ยแข็งแรงแน่นอน เพราะพีระมิดที่ว่าแข็งแรง ยังใช้เวลาสร้างน้อยกว่านี้สองเท่า
สองเท่า แข็งแรง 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 แข็งแรง
สร้างตั้งแต่พ่อแม่ยังรักกันดี จนตอนนี้พ่อตาย แม่ก็ไม่อยู่แล้ว แต่ถนนก็ยังสร้างไม่เสร็จ
เอ้ พ่อตายแล้ว พ่อตายแล้ว พ่อตายแล้ว
ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่มาเกิดใหม่ เขาก็คงจำได้ว่าเขาเจอกันที่ไหน
เออ เหมือนเดิมเลย บรรยากาศเหมือนเดิม คิดถึงเมื่อไหร่ มาที่นี่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยน
คลิปเก่าถ่ายเมื่อ 20 ปีก่อน แต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เย้ วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆ เผื่อรัฐบาลจะเอาไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ถนน 100 ปี คนเปลี่ยน ถนนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
สมภพ ช่อประดับ รายงานจากถนนพระราม 2 ถนนหน้าบ้าน โอ้ ถนนแสนงาม ช่างก่อสร้างสดใส รถติดบรรลัย ไปหัวหิน 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง